เงินผู้เฒ่าก็ได้ดูตัวแล้วเอา
สาเหตุที่ผมบ่กาเพื่อไทย บ่แม่นบ่กา สิเซากานะพี่น้อง สิเซากา กามาตั้งแต่พู้นทักษิณใหม่ๆ พู้น จนเทื่อสุดท้ายนี่ 66 นี่
บ่ต้องทอน
บัดนี้สิเซากาเลย
บ่ต้องทอนบ่ได้ บ่มานำอีก
เนื่องจากนะพี่น้อง ผมเครียด น้อยใจนะ เป็นคนน้อยใจ
คันเครียดให้ไปหาหมอ เขาจะ เออ ระงับประสาทให้กิน
นี่นั่งอยู่นี่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พวกนี้กา อันนี้ก้าวไกลเบิดซุคนพี่น้อง
ก้าวไกลไว้ไม่ทาง
ได้เงินหมื่นเบิดซุคน ผมนี่การักไทย เป็นคนเสื้อแดง บ่ได้พอบาท เป็นหยังมึงจะบ่คัดกรองก่อน คัดกรองเอาคนเจ้าของก่อน จะเอาให้ผู้อื่น พวกนี้เขาบ่กล้าให้พวกมึงดอก เสื้อแดงพวกนี้ เขาขี้เกียจมึงแต่ใดมาแต่นั้นล่ะ
เกิดมายังบ่ทันเคยกา ตั้งแต่เพื่อไทย ไทยรักไทยอิหยัง
นั่น
เคยกาจักเทื่อบ่
ฟังแน่
ทักษิณ
ได้ยินแล้วบ่บัดนี้ กูนี่กาให้พวกมึงตลอด เป็นหยังคือบ่ให้เงินหมื่นกู
จนกูก็เบิด
จนกูก็บ่จน เฒ่ากูก็บ่เฒ่า เงินหมื่นกูก็บ่ได้
กูก็บ่ถูก
งึดหลาย
หลายจนได้อีกลูกหมอนี่ครับ
คะแนนเจ้าของโละถิ่ม โอ้ย
ก็ได้อันนั้นพ่อใหญ่ประยุทธ์อยู่ตัว
ได้อีหยัง โอ้ย ประยุทธ์
ก็ได้ 5,000 พ่อใหญ่ประยุทธ์ก็ได้เดือนละ 15,000 นั่น
เออ ตอนนั้นกูเป็นโควิดกูจังได้ ห่ามึง ถ้าบ่ได้เป็นโควิดก็เลยบ่ได้
เป็นโควิดเลยได้
บัดนี้สิกาให้พลเอกรังสี พลเอกรังสีได้เปลี่ยนปึ๊บ
ต้องได้เงินหมื่น
บ่
รังสีใส่รังสีมันก็เงิน
คนในสภาก็สิเหลืออยู่ประมาณ 20 เปอร์เซ็นต์ ตำรวจก็สิเหลืออยู่ประมาณ 5 เปอร์เซ็นต์
ทหารก็บ่มี
ทหารนี่
ประชาชนก็สิเหลือน้อยลงเด้ เพราะว่า
เออ
ตัดงบนี้
คัดกรองออก
เอาคอร์รัปชันเด้ คอร์รัปชันประหารชีวิตเด้ ทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ
โอ้ย ข่อยตายก่อนหมู่แล้ว
<laughs>
เชื่อแล้ว ตายแล้วข่อย
พวกคอร์รัปชันตายปึ๊ด
ใครอยู่ข่อยบ่ได้ลักเงินแน่ ข่อยถามหาแต่ว่ากระเป๋าเงินอยู่ไส ข่อยไปเอาเอง
แต่ตอนนี้หนาวแฮงเด้อพี่น้องเด้อ
ก็สิเข้าค่ายลักดี
วันที่ 14 มื้อนี้หนาวแฮง เซากาเพื่อไทย เซาแล้ว เครียด
คันแจ้งแล้วเฮาบ่ได้สนใจกับตัวนะบาท